สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งนะครับข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่งพบกับผมวัชรดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรครับ1ชั่วโมงพร้อมแล้วนะครับที่จะเสิร์ฟข่าวกันถึงที่หน้าจอ
ค่ะ
Spring News ครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะข่าวของเราเจาะเกาะติดในวงการเพลงลูกทุ่งทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแบบไร้สังกัดด้วยนะคะเป็นกลางที่นี่ที่เดียวเลยทีเดียวค่ะ1ชั่วโมงเต็มอิ่มเราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะวันนี้
ใช่แล้วนะครับในช่วงเล่าข่าวนั่นเองนะครับข่าวนี้เป็นข่าวคราวของเจ้าชายลูกทุ่งครับพี่ก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชตินะครับล่าสุดนั้นได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวข่าวลูกทุ่งว่าการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งในอัลบั้มชุดพิเศษนะครับฉลองครบรอบ 20 ปีของหัวแก้วหัวแหวนนะครับรวมทั้งการเปิดวงเปิดคอนเสิร์ตทำโชว์ใหม่ในปีนี้ไม่คิดที่จะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าชายลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่งซึ่งเจ้าตัวเองก็เปิดเผยมาว่านะครับที่หายไปเพราะว่าอยากพักนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตตามประสาคนทั่วไปไปทำซ่อมบ้านนะครับแล้วก็ตกแต่งบ้านในช่วงที่ผ่านมาไปทำอะไรตามภาษาการใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าก็มีการคุยงานตลอดเวลาว่าจะมีโปรเจกต์อะไรที่น่าสนใจในช่วงต่อๆมาบ้างมีงานอะไรที่อยากจะทำเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในวงการมาเยอะประมาณ20กว่าปีปีนี้เนี่ยป่าอายุก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วใจจริงเนี่ยอยากทำงานอะไรที่ตื่นเต้นและก็อยากจะคัดกรองงานให้มากขึ้นกว่าเดิมครับยันไม่คิดจะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าชายลูกทุ่งและก็อยากให้เด็กใหม่ๆเนี่ยเขาเรียกว่า เปิดโอกาสนะครับให้มายืนอยู่ตรงนี้คิดว่าเพลงลูกทุ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีสีสันมากขึ้นและก็อยากให้แฟนเพลงเนี่ยเป็นคนตัดสินว่าจะฟังใครไม่ฟังใครนะครับเปิดโอกาสให้ตามสบายเลยครับขอว่าเป็นสีสันของวงการนั่นเอง
จากเรื่องราวของ เจ้าชายลูกทุ่งนะคะไปติดตามเรื่องราวของนักร้องหนุ่มค่ะเจ้าของเพลงเนี่ยเขาเจ้าของฉายาลูกทุ่งหวานตลอดกาลนะคะนั่นก็คือคุณสอนชัยเมฆวิเชียรนั่นเองค่ะหนุ่มคนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่ค่ะแล้วก็มีเพลงดังๆเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นอ้อนจันนะคะพายงัดนะคะหรือว่าต้นฉบับจูบไม่หวานแล้วก็ยังเป็นศิษย์เอกของคุณครูฉลองผู้สว่างด้วยค่ะหลังจากที่ป่วยไปหลายนานมากๆเลยนะคะหลายปี3โรคค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นป่วยหนักๆนะคะมะเร็งกล่องเสียงโรคกระเพาะเรื้อรังไวรัสตับอักเสบบีนะคะหลายคนก็บอกว่าคงจะไม่ได้ฟังงานใหม่ๆของหนุ่มคนนี้แล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเขาออกมายืนยันกับทีมข่าวลูกทุ่งของเรานะคะว่ากำลังทำอัลบั้มล่าสุดนะคะซึ่งจะวางเขาไม่เรียกว่าวางนะคะก็คือจำหน่ายหน้าเวทีเร็วๆนี้ส่วนชื่ออัลบั้มแล้วก็แนวเพลงจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้เจ้าตัวเล่าให้ฟังค่ะ
สวัสดีครับผมสอนชัยมีวิเชียรครับสำหรับเพลงผลงานใหม่ล่าสุดของผมนะครับตอนนี้ก็แต่ผมไม่มีค่ายนะครับผมขายหน้าไปที่แล้วพี่น้องอยากจะสั่งผมโดยตรงครับเพลงใหม่พร้อมแล้วครับหลังจากฟื้นจากเจ็บไข้ได้ป่วย ลูกทุ่งลายไทยหวานใจตลอดกาลครับเพลงเก่าเพลงใหม่ผสมกันนะครับก็ลงทุนเองทำเองครับไม่มีสั่งซื้อได้กับผมโดยตรงครับตามผมจะบอกทางโทรศัพท์กันแล้วกันครับ 0879277279 0879277279 โทรมาหาผมได้โดยตรงเลยครับผม
ต้องบอกเลยว่าเพลงของคุณสอนชัยเมฆวิเชียรนี่คลาสสิกอมตะมากๆหลายเพลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นจูบไม่หวานซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็ยังคงนึกถึงต้นฉบับอยู่เหมือนเดิมรวมทั้งอ้อนจันเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเพลงคลาสสิกจริงๆของลูกทุ่งแล้วก็ถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปแบบว่า30
อ่า
ปี 40 ปีแต่ว่าก็ยังมีแฟนๆที่ยังคงติดตาม
อืม
แล้วก็มีแฟนคลับเหนียวแน่นคุณสอนชัย
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเพลงที่โด่งดังมากๆคือทหารเกณฑ์ผลัดสอง
อ๋อนี่เลย
อ๋อ นี่เลยต้นฉบับเลยแหละค่ะ
นะฮะ
ดังมากๆ
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับของนักร้องรุ่นเก่าครับจากนักร้องรุ่นเก่ามาที่นักร้องรุ่นใหม่กันบ้างครับคุณไทยวัชรินทร์เป็นหนึ่งในนักร้องนะครับจากบ้าน True Fantasia นะครับล่าสุดนี้นะครับหนุ่มขอนแก่นทายาทนางเอกหมอลำนะครับได้เตรียมตัวออกผลงานซิงเกิลล่าสุดของเขานะครับในนามของ True Fantasia นั่นก็คือเพลงฝันที่ต้องเป็นจริงนะครับซึ่งในเพลงนี้คุณไทยวัชรินทร์เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวข่าวลูกทุ่งนะครับบอกเอาไว้ว่า เนื้อหาของเพลงมาจากชีวิตของเจ้าตัวล้วนๆ
สวัสดีครับไทยวัชรินทร์ครับจาก True Fantasia นะครับลูกทุ่ง Fantasia ครับครับผมตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับต่อจากแบบเสมอจุงเบยแบบเสมอจุงเบยนี่เป็นจังหวะเร็วๆสนุกสนานครับเต้นๆแต่เพลงนี้ก็เป็นจังหวะช้าๆซึ้งๆเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ คนต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในเมืองหรือว่า คนที่เข้ามาทำงานแล้วก็มีความฝันนะฮะแล้วก็อยากจะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงมาทำงานเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่ออนาคตเพื่อฝันของตัวเองนะครับฝันที่ต้องเป็นจริงครับผมชื่อเพลงฝันที่ต้องเป็นจริงนะครับจริงๆตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยไปแล้วตามTrue Life ก็ปล่อยแล้วตอนนี้ YouTube ก็ปล่อยแล้วนะครับวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ก็จะถ่าย MV แล้วรับรองว่าได้ชมกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
เจ้าตัวก็ออกมายืนยันนะครับว่าเพลงนี้เนี่ยเวลาร้องในห้องอัดแล้วน้ำตาคลอ
ค่ะ อืม
มันเหมือนกับว่าการต่อสู้ไปซึ่งความฝันที่อยากจะได้อยากเป็นอยากมีนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของวงหมอลำอยู่แล้วคือคุณแม่เนี่ยมีวงหมอลำมีอะไรเงี้ยแต่ว่าฝันที่อยากจะเข้าวงการแต่ที่จะทำยังไงดี
อ่า ค่ะ อืม
ก็ต้องมาประกวด
อืม
แต่ว่าการประกวดเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เส้นนะครับหรือว่าใช้บอกว่าเป็นดีกรี
ค่ะ
นางเอกหมอลำของคุณแม่มาเป็นใบเบิกทางเขาเรียกว่าสู้ด้วยตัวเองอย่างแท้ๆเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับฝันที่ต้องเป็นจริงต้องบอกว่าไพเราะซาบซึ้งแล้วก็กินใจมากๆเลยทีเดียวครับ
ค่ะจากเรื่องราวของนักร้องหนุ่มนะคะบ้าน AF ค่ะเราพาคุณไปติดตามเรื่องราวของนักร้องสาวสะดือสวยคนนี้ค่ะน้องกระแต Rsiam นั่นเองค่ะหลังจากที่เพลงตื๊ดนะคะประสบความสำเร็จเขาบอกว่ายอดวิวตอนนี้นะคะไปกว่า 30 ล้านกันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จท่ามกลางกระแสการต่อต้านนะคะ มีเพจแอนตี้กระแตเพจแอนตี้กระแตกระต่าย Rsiam โอเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ หลายคนก็เลยโฟกัสไปที่งานใหม่ที่จะต่อเนื่องจากเพลงตืดนะคะ ตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนอะไรยังไงแล้ว ชี้แจงให้เราได้ฟังกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะกระแต Rsiam ค่ะ อัลบั้มเต็มแน่นอนค่ะ ตอนนี้เตรียมเพลงแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เหลือที่ว่าจะเอาเพลงไหนต่อนะคะ ก็ รอลุ้นกัน เพราะว่าจริงๆกระแตอยากให้ทุกคน ได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ยิ่งกว่าตืดอีก
ตืดมะตืด
เขาบอกว่ารับรองว่าแปลกล้ำ สไตล์เขาอะต้องล้ำไว้ก่อน
ต้องล้ำไว้ก่อนนะฮะอันนี้ต้องขอลบเครดิตนอกเหนือจากเรื่องของเพลงดีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าท่าเต้นของน้องกระแตเนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้กับคุณปิ๋มซีโฟ
ค่ะ
นะฮะเวลาเขาแบบว่าพอได้ท่าปั๊บเนี่ย
ค่ะ
มันต้องลงตัวกับเพลงแล้วเวลาเขาไปโชว์หน้าเวทีเนี่ยมันแบบว่ามันแบบเหมือนแบบสะกดคนดูอะ เต้นสวยท่าดีเต้นเก่งแข็งแรงดูมีแบบว่าพลังงานแบบนี้ต้องยกให้เธอเลยครับน้องกระแต
ค่ะ
Rsiam นะครับส่วนสาวคนนี้เต้นไม่เก่งมากแต่ว่าร้องยอดเยี่ยมจริงๆครับฝนธนสุนทรนั่นเองนะครับล่าสุดนี้ซิงเกิลแรกในสังกัดของ
ค่ะ
Music D Entertainment ได้ส่งมาให้เราได้ฟังกันบ่อยๆเลยทีเดียวนะครับตามสถานีวิทยุและรายการข่าวลูกทุ่งก็เคยนำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาให้กับแฟนๆได้ชมกันก็คือได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าครับวันนี้เธอได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวข่าวลูกทุ่งนะครับว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดจะปล่อยเพลงช้าออกมาชื่อเพลงว่าอะไรไปฟังจากปากของเจ้าตัวครับ
ค่ะซิงเกิลแรกปล่อยไปแล้วนะคะ นั่นก็คือได้ไม่ดีไม่มีดีกว่านะคะ กับค่าย Music D Entertainment แฟนๆ ก็คงได้เห็นมิวสิกวิดีโอกันไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมี เพลงช้ามีคนถามกันมาเยอะเลยว่า เมื่อไหร่เพลงช้าจะเสร็จเรียบร้อย ความจริงแล้วเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอก็เสร็จหมดแล้วด้วย เพียงแต่ตอนนี้รอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะคลอดเต็มทีนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ฟังได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าเนี่ยให้ฉ่ำปอดก่อน เอาให้ร้องได้ให้แบบว่า ครบทุกประโยคให้แฟนๆเนี่ยร้องตามได้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเพลงช้าจะตามมารับรองว่าถูกใจแล้วก็ได้หลั่งน้ำตากันแน่นอนค่ะ
ชื่อเพลงว่าน้ำตาทองคำ
อืม
มันเปรียบเสมือนว่าถ้าฉันร้องไห้มากขนาดนี้ขอเปลี่ยนแบบน้ำตาเป็นทองคำได้ไหม
เออ
ฉันจะได้รวยเพราะว่าร้องไห้ทุกระทมเศร้าเคล้าน้ำตากับความรัก
โอ้โหอยากฟังจังเลยอ่ะนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่มิวสิกวิดีโอก็กำลังอยู่ในระหว่างการตัดต่อด้วยนะครับคือราย
ค่ะ
เส้นรองก็เสร็จไปละ
ค่ะ
เหลือแต่รายที่เป็นเนื้อเรื่อง
เส้นเรื่อง
ที่จะเข้ามาประกอบ
นะคะจากเรื่องราวของนักร้องสาวนะคะที่มีดีกรีเป็นถึงเจ้าหญิงวงการเพลงลูกทุ่งนะคะเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ฝากฝั่งของนักร้องหนุ่มกันบ้างดีกว่านะคะหนุ่มคนนี้มีดีกรีเป็นถึงนายแบบด้วยนะคะหนุ่มใต้จากจังหวัดภูเก็ตค่ะน้องเม่นวรัญยูนั่นเองกับงานเพลงแฟนเผลอแล้วเจอกันแล้วก็อีกหนึ่งซิงเกิลนะคะเป็นแฟนกันไม่นะคะหนุ่มหล่อหน้าตาดีแล้วก็การศึกษาก็ดีด้วยนะคะหลายคนจับจ้องไปที่เรื่องราวของหัวใจของน้องเม่นวันนี้นะคะทีมข่าวลูกทุ่งของเราก็เลยไปกระแสถามนะคะว่าหัวใจตอนนี้สถานภาพโสดหรือไม่โสดยังไงคะ
ครับผมมีสาวๆฝากมาถามนะครับหัวใจแม่เนี่ยยังว่างอยู่หรือเปล่านะครับผมก็บอกได้เลยนะครับผมก็ มีเต็มทุกห้องดวงใจเลยครับตอนนี้ก็คือแฟนเพลงทุกคนครับผมแฟนเพลงทุกจังหวัด ทั่วทั้งประเทศนะครับตอนนี้อยู่ในห้องดวงใจแม่นทุกคนเลยนะครับผมก็ยังไงก็อย่าทิ้งแม่นกันนะครับผมรักแม่นแล้วก็อยู่กับแม่นนานๆนะครับ
แหมตอนแรกนี่เราได้ฟังน้องเม่นนี่เราก็แบบว่าใจหายตุ้มๆต่อมๆนะที่เขาบอกว่าเต็มไปหมดเลยหัวใจเขาเนี่ยมีคนอยู่เต็มไปหมดเลยนึกว่าเจ้าชู้อะไรอย่างงี้
ครับ ตกลง ตกลงแล้วคือหัวใจผมว่าง
หัวใจ แฟนเพลงทั้งนั้น
โอ้นะฮะก็ถือได้ว่า เป็นตอบตามสูตร
นะ
ของดาราต้องบอกว่ามีแต่แฟนคลับและแฟนเพลงเท่านั้นแหละครับ
วันหลังไม่ให้ตอบแบบนี้นะ
ไม่ให้ตอบนะฮะถ้าเกิดว่าใครตอบแบบนี้เราเอาไมค์เคาะหัวเลย
คุณก็ใจร้ายเกิน
<laughs> เอาไมค์ข่าวลูกทุ่งเคาะหัวเลยนะฮะห้ามตอบ
นี่นักร้องดูอยู่เยอะนะ
เหรอ
ค่ะนักร้อง
รายการข่าวลูกทุ่งเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
อีกหน่อยก็จะวิ่งหนีไมโครโฟนเรานะฮะ
เขากลัวเลยทีเดียวกลัวโดนเขาหัว
เพราะเราจะเอาไมค์เคาะหัวกันเลยทีเดียวนะครับพูดถึงช่วงนี้กระแสเพลงก็มากมายนะฮะมีทั้งเพลง
ค่ะ
แบบใหม่ๆบ้างหรือว่าเพลงเก่าๆที่นำมาเล่าใหม่บ้างแต่ว่าการที่จะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ฮิตติดตลาดได้เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ อย่างเช่น
อย่างเช่นหนึ่งชื่อเพลงที่คน แต่งเพลงเนี่ยเขาตั้งชื่อมา
เพลงสะดุดหู
คือชื่อมันสะดุดหูก่อนเฮ้ยชื่อเพลงอะไรอ่ะอย่างเช่นเพลงตืดอะไรตืด
อ่ะฮะ นั่นอก
อะไรแน่นอก
คันหู
อะไรคันหูนั่นแหละ
อะไรเงี้ยเหรอสะดุดหู
ใช่ใช่ก็เรียกว่าชื่อเพลงเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่ง
นะคะหรือว่าบางทีนะชื่อยาวๆจำอาจจะไม่ครบถ้วนนะแต่ว่าอ๋อเนี่ยเพลงใหม่ล่าสุดของนักร้องคนนี้เพราะชื่อมันยาวไงเลยจำได้
ประมาณนี้ ใช่นะฮะก็เรียกว่าอันนั้นคือไม้เด็ดไม้หนึ่งที่ทำให้เพลงฮิตได้
มีอีกไหม
ส่วนไม้เด็ดไม้ที่สองก็คือเรื่องของตัวเนื้อหาของเพลงซึ่งเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยกว่าชื่อเพลง
ค่ะ เนื้อหากินใจว่างั้นเถอะ
ใช่นะฮะก็ถือได้ว่าเนื้อหาดีก็อาจจะทำให้เพลงฮิตได้
ค่ะ
วันนี้ครับรายการข่าวลูกทุ่งของเราจึงเอาไมโครโฟนนะครับไปสอบถามความเห็นของคนทั่วๆไปนะครับว่า ชื่อเพลงหรือเนื้อหาของเพลงแบบไหนที่สะดุดใจและโดนใจมากกว่ากันครับ
น่าจะเป็นท่อนฮุกมากกว่า นะคะอย่างเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรเนี่ยบางทีจำชื่อไม่ได้ชื่ออาจจะสลับกันแต่พอท่อนฮุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคนจะจำได้เลย
ขอเป็นชื่อเพลงที่แบบเด็ดๆแล้วกันมันจะจำง่ายกว่าจะ คือมันจะเป็นประโยคสั้นๆแล้วคนจะจำจำง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นท่อนถ้าเป็นแบบประโยค เด็ดๆอย่างเช่นท่อนฮุกก็บางคนก็จำไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นชื่อเพลงแบบ หนูว่าจำง่ายกว่านะใช่ค่ะ
เออน่าจะเป็นท่อนฮุกที่เด็ดๆมากกว่า <laughs> เช่น เพลง อะไรแลกเบอร์โทรอะฮะ ใช่
ผมว่าท่อนฮุกเด็ดๆจำง่ายกว่าเพราะว่าปัจจุบันนี้ชื่อเพลงยาวเกิน <laughs> นะครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันจำยากอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดท่อนฮุกเด็ดๆอ่ะมันก็ทำให้เราร้องตามได้ง่ายขึ้นครับ
ชื่อเพลงครับชื่อเพลงครับตรงนี้นะครับในความรู้สึกนะครับสำหรับผมเองครับ แล้วก็ อาจจะสมัยปัจจุบันเนาะก็ ชื่อเพลง จะยาวเกิน แต่ส่วนตัวผมเองชอบ ชื่อสั้น นะครับสำหรับเพลงจำง่ายครับ สั้นๆ
ถ้าสำหรับคนที่เล่นดนตรีก็จะเป็น ท่อนฮุกที่โดนๆเพราะว่าเราสามารถบิ้วอารมณ์คนฟังได้แต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปน่าจะเป็นชื่อเพลง ที่แบบยาวๆที่ว่าโดนใจวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมตก
หลายความคิดเห็น
หลายความไม่เห็นค้ากันไปนะฮะแต่จริงๆแล้วจริงๆอยากจะทำโพลอันนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ อะไรคะ
ระหว่างเพลงรักกับเพลงอกหัก
ชอบเพลงไหนมากกัน
คนชอบเพลงไหนมากกว่ากัน
คุณท็อปล่ะคะต้องถามเลยอาจจะเป็นคุณท็อปเป็นหนึ่งในแบบว่าเราเข้าไมค์มาสอบถาม
เออ ฮะ มาสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้
สอบถาม
อ่า
คุณท็อปชอบเพลงรักหรือว่าเพลงอกหักคะ
ชอบเพลงรักครับเพราะว่าเป็นรักวัยใส
แล้วบริษัทกล้าพูดมากอะ
และ
ฮะ
แรกแรกเริ่ม
รักแรกแย้มอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออก็ไม่รู้สินะคือแบบรักคืออะไรอ่ะ
แล้ว
รักคืออะไรยังไงหรอ
แบบพร้อมกับความฮิตด้วยนะก็ไม่รู้สินะ
ไม่รู้จัก สินะ <laughs> อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกลับมาช่วงหน้าเจาะข่าวครับ
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ